จากญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลสร้างบารมีเรามาตรงนี้โชคดีมีโอกาส ก่อนจะไปใกล้ที่จะกลับเราก็มาเป็นเจ้าภาพ ทำความดีให้เกิดในจิตใจของเรา ท่านสาธุชนที่เดินทางมาในวันนี้ก่อนจะเดินทางใกล้ไกลนะก็มาแวะทำบุญได้ที่กองบุญกฐินสามัคคี ก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
หมูชิ้นสามกระเจี๊ยบแกสองกล่องหนึ่ง
วันนี้ ขอพรบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดลจิตดลใจ ให้ท่านได้มาเป็นเจ้าภาพได้มาสร้างกุศลสร้างบารมี ได้มาสั่งสมบุญ
หนึ่งร้อยห้าทอนแปดร้อยเก้าสิบห้า
ให้กับตัวเอง เพราะว่าวันนี้เราจะได้รับข่าวดีก็คือบุญกฐินสามัคคีนี้ยังรอสายทานศรัทธาจากท่านเจ้าภาพผู้ที่จะร่วมบุญก็มาลงชื่อลงนามตอนนี้ยังว่างเว้น
แปดเก้าห้าจ้า
จากท่านเจ้าภาพนะยังรอสายทานศรัทธาจากท่านเจ้าภาพอยู่ใคร
ร้อยยี่สิบห้าทอนสามร้อยเจ็ดสิบห้า
จะเป็นเจ้าภาพให้มาลงชื่อลงนามได้เลย ก่อนจะไปใกล้ที่จะกลับก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาร่วมด้วยช่วยกัน
ร้อยยี่สิบห้าสามเจ็ดห้า
วันนี้ก่อนจะไปใกล้ที่จะกลับก็ขอเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมบุญสร้างกุศลสร้างบารมี สาธุสาธุ วันนี้ยังรอสายทานศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนคนใจบุญอยู่นะก่อนจะเดินทางใกล้ไกลแล้วก็แวะมาทำบุญกันได้
เก็บตังค์ด้วยครับ
ตอนนี้มีท่านเจ้าภาพที่มาแจ้งความประสงค์ไว้แล้วได้มาลงชื่อลงนามนะก็ขอเชิญเจริญศรัทธา
ทะเลหรืออะไร
ทุกครอบครัวทุกท่านที่เดินทางมา
แม่ ก็เรากุ้งปลาถุงนึง
หลังจากที่ทำธุระเสร็จแล้วก็มาร่วมบุญได้เลยนะเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ได้มาร่วมบุญกัน ปัจจัยส่วนหนึ่งก็นำไปบูรณะศาลาการเปรียญไปสร้างกำแพงวัดให้เกิดความ แข็งแรงตอนนี้ท่านมาแล้วก็มาร่วมบุญกันได้ให้สั่งสม แต่ละอย่างเกิดมาจากฟ้าบนหม้อน้ำรดน้ำฝนรับฝนของฝน วันนี้เรามาสั่งสมบุญทีละเล็กทีละน้อยมาลงทุนสละทรัพย์ส่วนตัวเกิดจากทรัพย์ภายนอก ส่วนทรัพย์ภายในก็ร่วมบุญกุศลติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติไม่หลบไม่หายไปไหน ก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้ได้มาเป็นเจ้า ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยตั้งใจ
ห้า
ตั้งใจมาทำความดีกุศลก็สมเจดีย์ ตอนนี้ก็ยังรอสายทานศรัทธาจากญาติโยม ผู้ที่จิตเลื่อมใสใจศรัทธาจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีก็มาลงชื่อได้เลยนะเชิญจากทุกครอบครัวนะมีโอกาสมาแล้วขอต้อนรับ ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญสามารถ ที่กำลังของเรานะ ทำตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธามีโอกาสเราก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ได้ก็มี กำลังนี่แหละที่จะอยู่ในจิตใจของเราตลอดเลยกำลังใจเป็นต้นทุนติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติไม่หลงไม่หายไปไหน ยามบุญมาวาสนาช่วยเจ็บป่วยก็มาที่ไหนก็รับเรามีโอกาสเราได้ก็มาทำบุญสร้างกุศลเป็นผู้ให้ชื่อเสียงท่านมาช่วย ชื่อนี้แหละจะได้ ท่านก็รวยรวยทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน เป็นต้นทุนแห่งกุศลเป็นการงานไปในตัวชีวิตของเราก็อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะว่ากำลังใจเราดี กำลังใจที่ดีกุศลนี่แหละที่เราได้สั่งสมไว้ เรามีโอกาสเราก็มาช่วยเหลือวัดตกแต่งวัดที่เป็นวัดหนองทองที่ได้มาบอกบุญในวันนี้ที่ชุมชนเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรเราก็จะได้มาช่วยกัน งานพุทธศาสนาเป็นงานกฐินสามัคคี ท่านมาแล้วขอให้ท่านโชคดีมีชัย เจริญสุขเจริญสุขเจริญชัยกันทุกคนนะมีโอกาสมาก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ขอพรบารมีของหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านมีอายุยืนยาวนะลูกหลานร่ำรวยมีชื่อเสียงครอบครัวมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้ท่านได้ให้เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละเสียสละทรัพย์ที่หามาได้จากความดี ท่านผู้ให้และผู้รับ ที่ท่านมา ท่านมาใจของท่าน เพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่เสียสละมาแล้วและอีกหนึ่งวัดก็คือวัดหนองทองได้มาขอความเมตตาจากท่านที่ท่านจะได้มาช่วยเหลือในการที่จะบูรณะศาลาการประเรียนสร้างกำแพงวัด เป็นบริวารกันนะท่านมาแล้วก็จะมีส่วนร่วมได้เลยนะมาก็มาลงชื่อได้เลยจ้ะตอนนี้ยังรอสายทานศรัทธาจากบรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาจะได้มาเป็นเจ้าภาพสร้างสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา บ้านจะมีอุปถากให้บ้านช่วยบ้านจะรวยก็มีวัดกำลังใจบ้านธรรมะธรรมช่วยเตือนใจท่านตั้งใจก็เสียไปเสีย แล้วก็ทำใจ ใจของบรรดา อุบาสกอุบาสิกานะจะได้มาช่วยเหลืองานกัน คนละเล็กคนละน้อยท่านเหน็ดเหนื่อยจากการงานแล้วท่านก็มาสร้างพลังใจ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญกุศลของท่านนะขอท่านเจ้าภาพโชคดีมีชัย เจริญด้วยเงินเงินตลอดไปทุกประการอายุวรรณะสุขะพละ ของท่านท่านเป็นผู้สั่งสมบุญ อยากจะเรียนประเทศไทยท่านก็เสียสละเวลา แวะมา น้ำใจมาเชิญ ท่านเป็นผู้มีจิตใจเมตตาบุญ ได้ช่วยเหลืองานส่วนรวมคนเช่นนี้แหละจะได้ดี คนที่จะทำก็รวยอนุโมทนาสาธุก่อนจะไปใกล้จะกลับขอท่านประธานด้วยนะ ยังไม่มาเลยท่านประธานท่านแรก สำหรับวันนี้เป็นประธานกลาง หน้า อนุโมทนาสาธุท่านมาหรือยัง นะรอท่านอยู่ตอนนี้ก็ถึงเวลา ได้เดินทางมาแล้วรอในทางศรัทธาจากญาติโยมพูดเรื่องใส่ใจศรัทธาจะร่วมด้วยช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยเชิญจ้า แวะมาทำบุญ ให้เสร็จธุระก่อนนะ บางท่านก็รับประทานอาหารก็ไม่ต้องรีบนะมีโอกาสมีเวลาก็มาทำบุญกัน ตอนนี้ไม่ต้องรอสายทานศรัทธาจากญาติโยมเพราะว่าบางท่านมาจากต่างจังหวัดมาจากสาธุ
อืม ยอดเลยครับฝีมือครับ
ก็ไม่ได้ทราบข่าวล่วงหน้า
การผัดเส้นผัด
คนนี้แหละจะเป็นกลาง
น้ำ เอ่อ
จะเป็นเสียงที่
ราดหน้านะครับ
ท่านได้ทราบข่าวมาดูนะครับ
ซอราดหน้านะครับหน้าองค์พระนครปฐมครับ
จะเป็นคนใจ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ กดไลค์กดแชร์เพจดังร้านเดอะสตรีทฟู้ด
ได้บอกให้ท่านได้ทราบ หลังจากที่ออกพรรษาแล้ว
ช่อง YouTube
นี่แหละที่จะ ได้บอกให้ท่านได้ทราบ
SunitJo Travel ด้วยนะครับ
เช่นพระ
ขอบคุณที่ติดตามครับ
นาง ทางญาติที่ได้ทอดถวายวัด นะ อนุโมทนาสาธุก่อนจะไปใกล้จะกลับวันนี้ท่านก็มาร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ตั้งจิตให้ดีอธิษฐานบารมีข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล มาเยนเสียงขอให้ท่านได้กุศลผลยิ่งเกิดตามบุญมาวาสนาช่วยจงเป็นรวยเพราะหาสถานก็รัก ตามบุญให้มาวาสนามาช่วยรวยเพราะหนักที่รัก วันนี้เราผู้ทำตั้งใจเรามาในช่วงบุญ พ่อคุณแม่ต่าง พากันมาทำบุญ มาที่องค์พระปฐมเจดีย์ตามเคยก็มีน้ำใจได้เสียสละเวลา ได้เสียสละทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกเป็นก็มีรวยด้วยนะญาติโยมท่านที่มีโอกาสที่เดินทางมาที่ ขอสมเด็จเจ้าภาพสร้างสร้างบารมีในจิตใจของท่านก่อนจะเดินทางไป